สวัสดีครับ วันนี้ผมตั้งใจว่า จะมาให้กำลังใจ คนที่เป็นโรคซึมเศร้าอีกครั้งครับ ผมมาบอกให้เขาสู้ครับ ให้ทุกคนสู้ แล้วมันจะหาย มันจะหายด้วยตัวของคุณเองนั่นแหละ ทุกคนมีความสามารถมากพอ และช่วยเหลือตัวเองได้ เพราะไอ้โรคแบบนี้ เป็นโรคที่ต้องพึ่งคนอื่น แต่แท้จริงอะไม่ใช่ ต้องพึ่งตัวเราเองครับ การเป็นโรคนี้ เหมือนได้ตกลงไปในบ่อ ของโรคซึมเศร้า มีแต่ทุกข์ คุณหาทางออกจากทุกข์ไม่ได้ เพราะว่าไม่รู้วิธี ถ้าคุณขึ้นมาได้ คุณก็จะเป็นคนใหม่ มีค่า มีศักดิ์ศรี ประสบความสำเร็จและก็รวยได้ เหมือนคนทั่วไป สิ่งที่คุณได้มาคือประสบการณ์ ที่สำคัญยิ่ง ต่อตัวคุณเอง ผมผ่านโรคนี้มา ผมรู้และขึ้นมาได้แล้ว วิธีการ ง่ายๆครับ ผมจะบอกให้ เอาที่ร่างกายก่อนนะ ร่างกายนี้ต้องให้ผ่อนคลาย ผ่อนคลายความตึงเครียดอะไรลงให้หมด ประการที่สอง จิตใจ จิตใจก็ต้องผ่อนคลาย เบาๆแล้วก็ผ่อนคลาย คลายจิตใจ และประการที่สามก็คือทำให้หลับ เนี่ยสามอย่าง ครับ วิธีการทำก็ง่ายแสนง่ายครับ นั่งนิ่งๆ หลับตาลง หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ ความคิดเข้ามา รู้ รู้เฉยๆ รู้เบาๆ ไม่เอาความคิด ไม่ผลักใส่ ไม่ไหลตามความคิด ปล่อยมันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ดับ แล้วคุณก็วนเวียนมาใหม่ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ ความคิดเข้ามารู้ แต่ไม่เอา ปล่อยมันดับไปเองตามธรรมชาติ แค่รู้เบาๆ รู้เบลอๆ รู้ซื่อๆ เอาแบบนั้นเลยครับ อย่าลงลึก คุณทำวนเวียนไปเรื่อยๆ ทำทุกวัน เมื่อเราทำไปถึงจุดหนึ่ง มันก็จะ หลับ หลับลงได้ นี่แหละผมทำมาแค่นี้ จนหมดเวลา